สวัสดีค่ะ มีข่าวกีฬามานำเสนอ อิชิอิเรียกชนาธิป ศุภณัฏฐ์นำทัพช้างศึกเตรียมคัดเลือกเอเชียนคัพ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนช้างศึก ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบสาม คนที่เตรียมแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องพบกับอัฟกานิสถานทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกพบศรีลังกาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชุดนี้นำมาโดย เจชนาธิปสงกระสินดาวเตะตัวหลักจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด นิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาจาก โอ บี โอเดนเซ่ เช็ค สุภโชคสารชาติ และแบงค์สุพนัทเหมือนตา แต่ยังไม่มีชื่อของอุ้มธีราทรบุญมาทันกับอาร์มสุภชัยใจเด็ดที่มีอาการบาดเจ็บ รายชื่อประกอบด้วยผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม ทรูแบงคอก สรานนท์อนุอินทร์ บีจี ปทุม ภูวดลพลสงคราม อยุธยา กองหลังนิโคลัสมิเกลสัน โอ บี โอเดนเซ่ สุพนันท์บุรีรัตน์ การท่าเรือ สริงคารพรหมสุภะ สุโขทัย เอเลียสดอเลาะ บาหลี โจนาธานเข็มดี ราชบุรี ชินพัฒน์ลีออก ราชบุรี ทิตาธรอักษรศรี อุทัยธานี สสลักษ์ไหประโคน บุรีรัมย์ กองกลางชนาธิปสงกระสิน บีจี ปทุม เบนจามินเดวิส อุทัยธานี ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ราชบุรี พีรดลฉ่ำรัศมี การท่าเรือ วีรเทพป้อมพันธ์ ทรูแบงคอก สุภโชคสารชาติ คอนซาโดเลซัปโปโร ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ชลบุรี วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ การท่าเรือ กองหน้าสุพนัทเหมือนตา บุรีรัมย์ ธีรศักดิ์เผยพิมาย การท่าเรือ ปรเมศวร์อาจวิไล เมืองทอง พาตริกกุสตาฟสัน บีจี ปทุม กุนซือช้างศึกกล่าวถึงการประกาศรายชื่อครั้งนี้ว่า ในการทำงานของตัวเองมีรายชื่อนักเตะอยู่ในลิสต์จำนวนมากฉะนั้นในการเลือกเข้ามาติดทีม สำหรับแฟนบอลอาจจะมองว่าคนนั้นคนนี้เซอร์ไพรส์มีชื่อ แต่ส่วนตัวไม่มีใครเซอร์ไพรส์ทั้งสิ้น เพราะได้ติดตามฟอร์มทุกคนมาอยู่แล้วส่วนการขาดสองตัวหลักอย่างธีราทรและสุภชัยนั้น ไม่คิดว่าจะส่งผลกระทบในภาพใหญ่กับทีมนัก กุนซือช้างศึกกล่าวอีกว่าสำหรับสองเกมที่จะมาถึงนั้นก็นอกเหนือจากการพยายามสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมา แต่มันก็มีทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างคัดเอเชียนคัพ ที่จะต้องเป็นแชมป์กลุ่มสถานเดียว ฉะนั้นก็จะต้องสมดุลทีมให้ดีทั้งตัวหลักและหน้าใหม่ แล้วต้องเน้นเรื่องของผลการแข่งขันด้วยเพราะเราต้องชนะทุกนัดในรอบนี้เพื่อเข้ารอบต่อไป ผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสที่แฟนบอลอยากเห็นเคนเนตดูกอลกองหลังลูกครึ่งไทย ออสเตรเลียมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นอิชิอิกล่าวว่า เขาเคยเล่นให้ทีมชาติอื่นมาตามระเบียบยังไม่สามารถเรียกมาติดทีมได้ ฉะนั้นตัดชื่อออกไปได้เลยและไม่ได้มีความคิดที่จะเรียกมาอยู่แล้ว มารอเชียร์รอให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ